ติดตามสองสาวคู่ซี้พังแสนรู้และพังยุ้ย วันนี้พี่ควานพาสองสาวไปหากินพืชพันธุ์ต่างๆในป่า เช่นเคยน้องยุ้ยสายลุยก็เป็นฝ่ายเปิดทางหากินเก่ง กินไม่หยุด เผลอแป๊บเดียวป่าแถวนั้นอาจจะเตียนได้ ส่วนน้องมี่สายเรียบร้อยนั้นก็ค่อยๆกินไปทีละนิด เราไปชมความน่ารักของสองสาวกันเลยค่ะ ขอขอบคุณคลิปจากเพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยด้วยนะคะ ที่อัปเดตความคืบหน้าของสองสาวมาให้ เอฟ ซี ได้ชมกันค่ะ
ว้าว
โอ้พี่จัน
พี่จัน
พี่จันดูแลช้าง <laughs> พี่จันงงพี่จันงง
ว้าว
อืม มหาแสนรู้เปล่านะใช่ค่ะมหาแสนรู้กับน้องยุ้ยนะคะ เห็นฉีดยากันยุงแล้วนึกถึงกระป๋องใบก้อนของลุงหลัด
แล้วก็
อ๋อนั่นไง
นี่ไง
เออนั่นไงนั่นไงกระป๋องใบก้อนของลุงหลัด
ยัง ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ฮะยังอยู่
โอ้ลุงหลัดก็ป้องกันเต็มที่นะ
นั่นที่ลงไปได้ก่อน
ยุงมันเยอะ
ลงมาก่อน
ก่อนำร่องก่อนเดี๋ยวพี่จะตามก่อไป
อันนี้ถ้าเราเปิดเปิดตรงนี้ก่อนแล้วเราบอกว่าอยู่ในป่าลึกนี้เขาเชื่อเนี่ย
เอออยู่ในป่าลึกทุกคนก็เชื่อนะ เพราะป่าลึกจริงๆตรงนี้คือป่าที่ไหนคะตรงนี้คือป่าตรงโค้ง
อันตราย
ระหว่างทางอาคารกัลยากับ อาคารที่พักนะคะ
อันนี้เส้นรูดเหรอครับเบียร์
น้องลูกกับน้องยุ้ยอยู่ในนี้
เอาเส้นรูดหลัง ป๊าด
ไหน
เราจะไปหากันยังไงเนี่ย
เออไม่เห็นช้างเลย แล้วแสนรู้อยู่ไหนคะอ๋ออยู่หลายนู่น
อันนี้ยุ้ยนะฮะ
อยู่หลายนู่นอีหว่ะเพลิดเมียงเหมาะ
ยุ้ยครับยุ้ย
สวัสดีค่ะยุงเยอะหรือเปล่าคะอีหว่ะ ยุงน่าจะเยอะนะคะแม่เพราะว่าพี่ควานก็
สวัสดีครับ
ก่อไฟแล้วเรียบร้อย
อันนี้เห็นไหมครับคุณอาจุ้ย
ฮะ
ผมซูมงี้เห็นไหมตรงนู้นน่ะ
เห็นอยู่นิดนึง
ได้ไหม
โอ๊ยโอ๊ยอันนี้จะทิ่มตาเห็นอยู่เห็นอยู่เออเออ อันนี้ใครอันนี้ยุ้ยเหรอ
อันนี้ยุ้ยครับ
ฉันรู้อยู่นู่นอ่ะเดินไปไหลนู้นสิ
จะรู้อยู่หลัง หนึ่งไปหลายนู้นเนาะ
เออเดินไปไหลนู้น
อืมเดี๋ยวก่อนนะเอ้า
เขาเลิกทำแล้ว โอ้โอ้ตาละตาละ
อ๋อโอเค
กอง กองอีว่ะเกี่ยว
กองครับกองเข้ามา เซนรู้อันนี้นี่สองฝั่งเลย อืมยุ้ยอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็นี่ก็เซนรู้
ยุ้ยมาหาหน่อไม้กินเหรอคะ
<laughs>
เฮ้ยได้อะไรน่ะ เฮ้ยเขาได้เป็น เขาได้อะไรเป็นลูกเป็นก้านเนี่ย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 เตาล่างกะ อ๋อ ยุย ยุยหักแล้วค่ะต้นเตาล้างค่ะ
โอ้ โอ้โหไม่รู้แม่แม่แม่เห็นหรือเปล่านะ
แต่เราได้ยินเสียงชัดมากอ่ะวับนะ อร่อยนะแซ่บนะ
แต่แต่ยุ้ยนี่หาของกินเก่ง
เออ
อ่ะดูแป๊บนึงนะนิ่งๆก่อน
แถวนี้ไม่มีงูใช่ไหม
ชุบ อ่า งูเหรอครับ
เออ
ไม่พูดถึงดีกว่าครับ
แต่สองสาวน่าจะโตโขมาแล้วก็งูน่าจะไม่อยู่แล้ว เป็นช้างป่ากันแล้วสองสาว <laughs> ช้างป่าของแท้แม่ตอนนี้อยู่ในป่าจริงๆ
จากทะเลสู่ป่าป่าเขา ที่อุดมสมบูรณ์
หากินของป่าแท้
ชอบอะไรอย่างเงี้ย
เออนี่
น้ำก็ได้เล่น
มันแซ่บนะดูดูพอยุ่ยดูเต็มปากเต็มกำอะ ยังกัดอยู่เหรอ
อย่าไม่ใช่มันเหมือนมันวาวอ่ะ
เออมันวาว <laughs> มันวาวแปลว่า มันแหโอ้ไม่ใช่แหแหแปลว่า
เอ๊ะ
เขาเรียกว่าอะไรอะระแวงระแวงเออระแวง
ไปก่อนนะ ไประแวงอ่ามันระแวง
เสียงใครร้องภูพานหมอนี่ใช่ค่ะแม่ภูพานเสียงได้ยินมาถึงนี่เลย
กะว่าจะบอกว่าอยู่ในป่าลึกนะเนี่ย
<laughs>
กะว่าจะบอกว่าอยู่ในป่าลึก ภูพานร้องเท่านั้น
ภูพานบอกเอาผมมาอยู่ป่าด้วย แม่ฟังเสียงน้องๆเขากินหญ้านะ เออวันนี้วันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมเป็นวันครบรอบ เจ็ดสิบเจ็ดปีขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นะคะซึ่งสถาบันโฆษบาลแห่งชาติของเราก็อยู่ในสังกัดขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ด้วยเหมือนกันนะคะ ครบรอบเจ็ดสิบเจ็ดปี ซึ่งเราได้โพสต์บนหน้าเพจแล้วนะคะว่าแหล่งที่พัก ขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้มีที่ใดบ้างแม่ๆไปติดตามกันได้นะคะ อู้ต้องกอดถ่ายใกล้เลย
อ๋อ
โอ้อื้ออื้อ
โอ้โหทันพอดี
อื้ออื้อพอดีเลย
มาชื่อเพลงอะไรครับเพลงหลงกว่า
ฮะ ก่อนนะ
อืมเอ้ยเอ้ยบบ
เขาหัก ต้นไม้เป็นต้นๆเลย
โอ้
บม
ไงคือ
ระเบิดลง <laughs> โยบอกระเบิดลง กินแล้วก็อืดเนาะ
ระเบิดลงก็มา
แล้วแสนรู้ทำไมต้องไป อยู่กับน้องตรงนั้นนะหน้าไปซุกกับน้องน่ะ เก้าสิบเก้าสาธุระเบิด <laughs> เก้าสิบเก้าสาธุ
ถ้าเราอยู่ตรงนี้เราก็จะเห็นตูด
กินไปถ่ายไปแสนรู้นะคะ ยุงเยอะมากแม่ดูดูยุงตอมน้องเนี่ย
เยอะ เยอะครับเยอะ
ดีที่เราฉีดซอฟเฟลมาแล้ว แม่นเดาพอดูพอตอมจ้างด้วย
คนมาตอมเนาะนะเจ้าเนาะ
เพราะเราฉีดแล้วไง
หลังผมมามีเนาะ
ไม่มีครับถ้ามีเดี๋ยวพี่ตบให้
<laughs>
<laughs> แต่มีอยู่นะมีมีตอมอยู่แต่มันไม่เข้าใกล้
ปัดปัดก็ได้ครับ
ยุงตัวใหญ่มากยุงป่าเนาะ แอดระวังเหยียบกับระเบิดนะคะทางการยังไม่ได้กู้ค่ะ
เออ <laughs> จะระวังระวังครับ น่าจะมีอยู่หลายจุดเลย
ใช่ ก็ไปก่อนไม่รอพี่เลย <laughs> พี่ขึ้นไปทางไหนเนี่ย
มาได้ไหมมาได้ไหม
ยะยะ ชันมาก
ค่อยๆนะค่อยๆ
ขึ้นไปไม่รอกันเลย โอ๊ยโอ๊ยน้ำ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 
เอาเอาระวังครับระวังระวัง
น้ำ น้ำเขียว โอ้ตายละ
อะไรนะ
น้ำน้ำเข้าหันนะน้ำเข้าไหนวะ
ขี้ผมไม่ผมตั้ง
นี่นี่นี่
กะ
น้ำอย่างก็เจ้า น้ำต้นขอ บะตัน อ๋อบะตันขอพุทราเออ
พุทราอาเจียนโลหิต มัน ฮักกิ้งนี่ผมก็รับ
ฮักจริงนี่
นั่นแหละ
แหละ โอ้ยโอ้ยน้ำติด เตียว
ที่ได้ยินเสียงเมื่อกี้นี่ไม่ใช่เสียงภูพานนะครับเป็นเสียงนกยุง <laughs> ที่เราอยู่ในป่าลึกมาก
อุ้ยแดดซองแดดซองสวย
ทาง อ่าสวยสวย
น้ำเกี่ยวของเขา เตียวบางเหี่ย
เมื่อกี้ซูมเมื่อกี้มันชัดเนาะเนี่ย ของละเอียดประมาณเนี้ย
ชัดอยู่ชัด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 
บึ๊บนี่มาละ มันปรับเลนส์ให้เลยเนาะ
ก่อนนะเดี๋ยวรอก่อน ใช่ซูมใกล้ก็จะชัดถ้าเลนวายก็จะไม่ค่อยชัดเดี๋ยวเรามาซูมอ่ะ
อืม มาละมาละยุยมาละ
ยุ้ยโตโขมาเลยค่ะ
ขึ้นมาดิติ๊กอะ
แต่บนเป็นถนนนะยุ้ยขึ้นมาบ่ได้ซ้ำปีขึ้นมาบ่ได้ซ้ำละ บนไม่เป็นถนนละ
ลูกยุ้ยแม่มาแล้ว
เอาให้ราบเป็นหน้ากองเลยยุ้ย
ลูกยุ้ยแม่มาแล้ว
วันนี้มาเดินป่าเหรอคะแอดใช่ค่ะยังอยู่ในป่าค่ะ
ในป่าลึกเลยนะฮะไม่ได้ยินเสียงใครเลย ที่ได้ยินเมื่อกี้คือเสียงนกยุง
ได้ยินเสียง นกยูง
ไม่ใช่ภูพานครับ <laughs> เราเล่นเราเล่น หากินจริงเนาะ
เออ
นะ
ยุ่ยอ่ะพอดู พอมันฮักเก้า เก้าอย่างก็เตาล่างอืมหักแล้วดึงออก สะใจแท้ เจอช้างป่าใช่ค่ะเราเจอช้างป่าสองเชือก โอ้
นี่หน้ายุ้ยเต็มๆเลยหน้ายุ้ย
มียุงไหมถ้ามียุงพี่ตบให้
ครับตัวเบาๆนะครับ
ยุงตัวใหญ่ ยุ้ยเอ้ยน้ำเกี่ยวหน้าเข้าบ้างหรือเปล่าลูก น้ำเกี่ยวหน้าน้องยุ้ยน่าจะไม่เป็นไรค่ะตอนนี้
แต่เกี่ยวเราเนี่ยน่าจะเป็น
เกี่ยวเรา เจ็บค่ะแม่ เมื่อกี้เกี่ยวเรา ไปเดินโตโขต้นพุทรา
พุทรา
พุทราป่าด้วยเดอ มันจะตันไงก็เจ้านี่ บัดพุทรานี่บัดตันนี่ อ๋อกะ อ๋อความรู้ใหม่อีกแล้วค่ะพุทราป่าก็จะเป็นเครือโอ้ลุงรัตตัดมันเห็นเจ้า มันเป็นน้ำ เจ็บ ก้องหัวเขา
อึ๊บอึ๊บโอ้โหนั่งนั่งนานก็ปวดขาเหมือนกันแล้วเนี่ย
ยุ้ยสายลุยค่ะ
ฮะ เท่าเลย
เท่าไหร่
ก็เลขสามแล้วเนี่ย ดูโอ
ตาใจแต่ด้วย
้ แสนลูโพแน่เอามาเลยเนาะแสนลู
ขอบคุณค่ะ ช้างต้องผูกเชือกไหมคะแบบนี้
ไม่ครับ
อ่าสองสำหรับสองสาวเราไม่ได้ผูกเชือกนะคะก็คือ ปล่อยให้เขาหากินตามธรรมชาติค่ะ
เนี่ย ไม่มีครับ ยุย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 
ยืดโต๊ะ ก็ไม่เอ็น
ป้าโถ
เรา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 พอพอตัวมันอยู่ อืมนั่น
ถอยถอยถอย
ถอยถอยถอย พอขึ้นมาใกล้ถนนเกินนะคะ อ๋อขวด น่ารักจังค่ะสาวสาวดูมีความสุข แอดจุ้ยแอดก่อเข้าป่าฝากเอาหน่อไม้ ฝากให้ชายทุด้วยนะ
ไม่น่าจะทันยุ้ยครับ ยุ้ยเอาหมดไปแล้ว
เออ
เอาหมดไปแล้วอ่ะเอา
กินหมดแล้วเออ
ไปหมดแล้วกินหมดแล้ว
ไม่เห็นแสนรู้เลยอยู่ด้วยกันไหมคะโอ้ขออภัยแม่ยุ้ยบังเต็มเลย
เนี่ยครับนี่ไง กำลัง ตอนนี้ตอนนี้เปิดทางละ
ยุ้ยเปิดทางให้แล้ว แสนรู้อยู่ข้างหลังนะคะแสนรู้อยู่ตรงตูด
นี่ครับ
ยุงยุงตัวใหญ่ขนาดแล้ว เห็นชัดขนาดเลยว่าเป็นยุงอะ ยุงป่า ตัวพอๆกับแมลงวันอะ
อืม
อู้ยุยยุย พอเอานางงวงไปเถอะเนี่ยมาหู้มานี่
ใกล้กว่านี้มีอีกไหม
เออ กลับตัวลำบากละ <laughs> กลับตัวลำบากละ
โว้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 
อืม พื้นที่แคบ <laughs> ห่างติดห่างติดเคีย
อืม
เอาละเอาละห่างติด
ไม่เป็นอันตรายครับ
อะไรนะคะ
ยุงยุงกับช้าง
อ๋อ ผิวหนังช้างหนาค่ะแม่ หนา หนาเกือบเกือบเจ็ดเซนเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม
หรือเปล่าหรือว่าสามเซน <laughs> ผิวหนังของช้างหนาค่ะ เนี่ยเนี่ยได้ วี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 ใกล้หู
โอ้ยเข้าเข้าท้องเลย
ฮะ
อืม
อืม อืม ยุง เราลืมฉีดตรงเท้าเหรอ
แม่ดูนะใครตีเลขเป็นอะไรดูนะครับ
อืม ได้ขาตั้งกล้องนี่ไหมคะขาตั้งกล้องยังไม่มาค่ะ <laughs> แอปกระต่ายสั่งอยู่นะคะรู้สึกว่ามันจะจะส่งแบบว่า ขึ้นลงขึ้นมาเหนือแล้วลงไปข้างล่างแล้วขึ้นมาเหนืออีกค่ะ
เอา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  หน้าจุ่มกันละ
เออน่าจนกันละ พอแล้วไข่จะลบตังค์คือไข่เหรอ เหรอ เอาละเอาละ แสนลูกกับตัวละ อ่า เขามีทางผ่านนี่เขาแบ่งกันแบ่งแยกโดยที่ต้นไม้ต้นนั้น
อืม บังบังแสนรูปมันเนาะ
เออบางบางมิดเลย
ออกมาออกมาแสนรูปออกมาออกมาออกมา
มามามา แสนลูกมาเร็ว
สดนะพี่เนาะ
สดหน้า
เฮ้ย เฮ้ เฮ้
เนี่ย
มามาเอามาเอา ให้ดูแสนรู้ก่อน
แสนรู้คือแบบ เพิ่งจะมาโผล่
โผล่มาตรงนี้
โผล่มาเอาซีนตรงนี้นะแม่
เขาว่ายุยไปแล้ว
ยุ้ยบัง หมดเลยยุ้ยไปหากินจุดอื่นแล้วเพราะว่าตรงนี้โล่งเตียนหมด
นี่ครับ
<laughs> ตรงนี้โล่งเตียนหมดแล้ว
ที่มือสั่นมาใช่แล้วนะฮะ ยุงครับ
ยุงเหรอ
<laughs> มันมันมันวาว
<laughs> ยังต้อมอยู่เหรอ มันว้าว
โอ้โหพี่โอ๊ตนี่มันสุดยอดใช่ไหม
โอ้โหเปลูกสาวนะ
โอ้โห เอาอะไรให้อ่ะ
เพราะว่าแสนรู้กินเต่าล้างไม่ทัน
อ๋อพี่โอ๊ตโยนให้เลย
โดนยุ้ยแย่งหมดเลย อ
นี่นี่เต่าล้านื
ม
แลหันมา
อ่าหันล่าง <laughs> หันล่างง่อยมาละ
เอาละมาละ ยุยมาละขัดใจขัดใจ
เอาละยุยมาละเอาละแสนรู้จะกินแล้ว
โอ้ มากินเนาะ พี่โอ๊ตก็ขัดใจตัดละเอา
อ่าจะไปลูกกันเนี่ยพี่โอบอกอย่าแยกกัน
เอาเอาเอา
อ่าได้ทุกคน
เอาไป ได้ทุกคนได้ทุกคน
วับ
เอ๊ะในห้องสึกขันเข้ามาทำเป็นเลย ลุงรัดเก่ามาให้ละลูกสาวละ
โอ้ลุงหลัดก็เปนะจ๊ะ
เอาพี่โอ๊ตจะไปย้อมเจ้าพี่โอ๊ตไปเอามาให้เร็ว
<laughs> แล้วมันจะขึ้นเห็นก่อนเจ้า
เป๊ลูกสาวนะ
ขึ้นหนึ่งเนาะ
มันมี ลูกมันหล่นลง
อ๋อมันมีเมล็ดมันหล่นแล้วมันก็จะงอกขึ้นมาใหม่อีก
ก็ดูต้องปืนผม
อ๋อ โซนนี้เขาปลูกต้นเตาล่างบนเลยเนาะเจ้า เราได้ยินเสียงใครคุยกันนะ
นี่ขนาดเราอยู่ในป่าลึกนะ
ใช่ไหม เขาคุยกันเสียงดังมากเลย
อยู่ห่างจากถนนประมาณสิบกิโลอ่ะเราได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่ตรงเนี้ย
อืม เครื่องบดอาหารแบบมีชีวิต
ไปเราไป ที่อื่นกันไหม
ใช่ค่ะไปก่อนนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณลุงหลานแล้วก็ขอบคุณพี่โอ๊ตนะคะ
รู้สึกว่า ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับไปนะบาย
เดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่
ไปพี่โอ๊ต ไป
ยุงหลายตัวกับแมลงอะไรนะ